รู้หรือไม่ แอร์คอมฟีทุกรุ่นสามารถเชื่อมต่อกับมือถือผ่านแอป Smart Home ได้ วันนี้เราจะมาแนะนำฟีเจอร์เบื้องต้นที่เพิ่มความสะดวกให้เราจากแอปนี้กัน อย่างแรกเราจะเห็นข้อมูลการทำงานของแอร์ว่าเปิดที่อุณหภูมิเท่าไหร่ อยู่ในโหมดไหน ความแรงของพัดลมเป็นยังไง ตามนี้เลย จะเปลี่ยนโหมดแอร์หรือความแรงพัดลมก็ทำได้ ส่วนอันนี้จะเป็นการปรับบานสวิงให้ขึ้นลงหรือซ้ายขวาก็มีหลายรูปแบบให้เลือก หากต้องการความเงียบก็สามารถปรับฟีเจอร์ให้แอร์ทำงานเงียบได้ เพื่อการนอนหลับที่ดีก็มีฟีเจอร์ปรับแต่งค่าให้เหมาะสมกับการนอนของแต่ละคน เช่น ช่วงเวลาการนอน อุณหภูมิขณะนอน หรือจะปรับแบบละเอียดด้วยฟีเจอร์ Sleep Curve ก็ได้ คนที่อยากได้ความเย็นแบบรวดเร็ว ก็มี Flash Mode ปรับความเย็นให้เร็วทันใจ สำหรับแอร์รุ่นที่มีเทคโนโลยี Gear Shift ก็สามารถเลือกรูปแบบของการประหยัดได้ ซึ่งจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และยังมีโหมด Eco ที่ช่วยประหยัดพลังงานหลังจากการใช้งานต่อเนื่อง 8 ชั่วโมงอีกด้วย Air Comfee ใส่ใจสุขภาพของผู้ใช้ เขาก็จะมีฟีเจอร์ทำความสะอาดตัวเองที่เรียกว่า Active Clean ที่จะช่วยกำจัดแบคทีเรียที่ติดค้างอยู่ในเครื่องได้ โหมดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการตั้งเวลาเปิดปิดนั่นเอง ซึ่งช่วยให้สะดวกมากๆ ก่อนถึงบ้านก็เปิดแอร์รอไว้ได้เลย เป็นยังไงครับกับแอป Smart Home ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ผู้ใช้งาน Air Comfee สุดๆ ใครที่อยากได้แอร์ล้ำๆ เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามช่องทางต่างๆของ Comfee ได้เลย